ที่นี่ก็มาถึงคำว่ากามาสวะ กามาสวะ เรียกตรงกันทั้งภาษาไทยเราและภาษาบาลี มีคำที่เนื่องกันอยู่ด้วยอีกสองคำคือ ภวาสวะอวิชชาสวะ อาสวะมีสามกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ ตัวหนังสือแปลว่าของหมักดอง ยืมเอาคำชาวบ้านที่เรียกของหมักดองนี่เอาไปใช้ในทางภาษาธรรมะ ชั้นละเอียดลึกเรื่องเรียกชื่อของกิเลสประเภทสะสม หมักดองก็เรียกว่ากามาสวะ อย่างหนึ่ง ภวาสวะอย่างหนึ่งอวิชชาสวะอย่างหนึ่ง มีความหมายเท่ากับคำว่าอนุสัยก็เป็นเครื่องหมักดองในสันดานด้วยกัน ถ้าพูดอย่างธรรมดาสามัญก็หมายถึงความเคยชิน ที่มันซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆเป็นความเคยชินชนิด ไวยิ่งกว่าสายฟ้าแลบมันก็ออกมาแล้วเพราะมันชินมากเกินไป แต่ในที่นี้หมายถึงความเคยชินที่เป็นไปในทางกาม คือใคร่ในสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งกามอยู่ได้ง่ายที่สุด แม้ไม่มีอารมณ์อยู่เฉพาะหน้าจิตก็แวบไปได้นี่เพราะความเคยชิน ทีนี้เมื่อมีอารมณ์เช่นนั้นมาอยู่เฉพาะหน้ามันก็ยิ่งกว่าที่จะแวบออกมาได้อีก เพราะมันมีความเคยชิน กามาสวะเนี่ยเป็นสิ่งที่มีปัญหามากอย่างนี้ ทำความยุ่งยากลำบากให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรมเป็นที่สุด ความเคยชินที่จะเกิดความรู้สึกเป็นกาม แล้วก็แล่นไปในวัตถุที่เป็นกาม เรียกว่ากามาสวะ เป็นอาสวะอย่างหนึ่งในบรรดาอาสวะสาม ในที่นี้เรียกว่ากามาสวะ รุนแรง ในทางที่ว่าเหนียวแน่น ยิ่งกว่ากามฉันทะหรือกามราคะตามธรรมดา กามาสวะนั่นนะฝังรกฝังรากอย่างเหนียวแน่นคือมันเป็นความเคยชิน ที่สะสมมานมนาน ไอ้กามฉันทะกามราคะนี่มันวูบวาบเฉพาะกรณีนั้น อาสวะทั้งสามนี้ละได้ ด้วยอำนาจของอรหัตตมรรค พร้อมกันในคราวเดียวกันได้ ถ้ามีการบรรลุมรรคผลขั้นพระอรหัตตมรรคแล้วก็ละกาอาสวะทั้งสามพร้อมกันไปในคราวเดียวกันได้ ไม่อยู่ในวิสัยที่จะค่อยๆบรรเทา มันอยู่ในวิสัยที่มันต้องละได้อรหัตมรรคอย่างสูงสุดแล้วขาดพร้อมกันไปในคราวเดียวกัน นี่คือค่า ของสิ่งที่เรียกว่าอาสวะ